เทศบาลบอกข่าว สวัสดีครับ พบกับข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชน โดยเทศบาลตำบลบ้านตากนะครับ พบกันเช่นเคยก็ยังคงมีเรื่องราวสาระน่ารู้ดีๆ ข่าวสารที่น่าสนใจนำเสนอให้ได้ติดตามกันนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของอากาศร้อนแบบนี้ต้องระวังภัยเงียบ เด็กจมน้ำครับเรื่องของการจมน้ำเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของเด็กไทยอายุต่ำกว่า 15 ปี เพียงเสี้ยววินาทีเด็กสามารถจมน้ำได้ เพราะการจมน้ำเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของเด็กไทยที่อายุต่ำกว่า 15 ปีนะครับ ซึ่งสูงมากกว่าการเสียชีวิตจากโรคติดเชื้อ โรคไม่ติดเชื้อ และสูงมากกว่าอุบัติเหตุจากการจราจรถึง 2 เท่าโดยเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปี มักเกิดจากการเผลอเรอชั่วขณะของผู้ปกครอง เช่น รับโทรศัพท์ เปิดปิดประตูบ้าน ทำกับข้าว ซึ่งบางครั้งไม่คิดว่าแหล่งน้ำในภาชนะในบ้าน ก็อาจจะทำให้เด็กจมน้ำได้ครับ เนื่องจากเด็กเล็กจะมีการทรงตัวไม่ดี จึงทำให้ล้มในท่าศีรษะทิ่มลงได้นะครับ จึงมักพบเด็กจมน้ำสูงในแหล่งน้ำภายในบ้าน หรือรอบๆบ้าน เช่น ถังน้ำ กะละมัง แอ่งน้ำ บ่อน้ำ ซึ่งเด็กสามารถจมน้ำและเสียชีวิตได้ในแหล่งน้ำที่มีระดับความสูงเพียง 1-2 นิ้วนะครับเด็กอายุตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไป เด็กเริ่มโตและซนจะเริ่มออกไปเล่นนอกบ้าน การจมน้ำสูงมักเกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการของเด็ก การที่เด็กว่ายน้ำไม่เป็น และการช่วยเหลือที่ไม่ถูกวิธี โดยส่วนใหญ่จะเห็นว่าเด็กวัยนี้จะเสียชีวิตพร้อมกันครั้งละหลายๆคน เนื่องจากพอเห็นเพื่อนหรือน้องตกน้ำ คิดว่าตัวเองว่ายน้ำเป็นจึงกระโดดลงไปช่วย แต่สุดท้ายจะกอดคอกันเสียชีวิตแหล่งน้ำที่พบเด็กจมน้ำคือแหล่งน้ำตามธรรมชาติ เช่น บ่อขุดเพื่อการเกษตร คลอง แม่น้ำ หรือบึง เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงอากาศร้อนแบบนี้ คุณพ่อคุณแม่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ในเรื่องของการให้เด็กๆลงเล่นน้ำในที่ต่างๆนะครับ และอย่าคลาดสายตา เพราะทุกอย่างสามารถรอได้ แต่เด็กที่จมอยู่ใต้น้ำไม่สามารถรอได้นะครับขอบคุณที่มาจากกองป้องกันการบาดเจ็บกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขครับ และนี่คือข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนโดยเทศบาลตำบลบ้านตากครับ